หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยกับผมแอดมิน Sir-Oh นะครับถ้าคุณรักทีมนี้เราคือครอบครัวเดียวกันครับ วันนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจที่ผมหยิบยกมาฝากเพื่อนๆกันนะครับซึ่งประเด็นสำคัญที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องนี้ครับรายงานข่าวจากทาง ลิเวอร์พูล ดอท คอม เพื่อนๆลองดูพาดหัวข่าวที่พวกเขาขึ้นเอาไว้นะครับหวือหวาทีเดียวครับเยอร์เก้นคล็อปกำลังจะกลับมาที่แอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่งนะครับและเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรเราก็ประกาศยืนยันเรื่องนี้ออกมาแล้วด้วยส่วนจะกลับมาในฐานะอะไรกลับมาทำไมนั้นอันนี้ขออุบไตเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของเชิงรายละเอียดกันนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือยังจะไม่ใช่การกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลของเราครับ อีกหนึ่งประเด็นครับเพื่อนๆที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องราวของทางอาร์เนอร์สล็อตที่มีการออกมาพูดถึงตัวของทางโดมินิกโซบอสไลน์มิดฟิลด์ที่กำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทีมของเรานี้และก็มีการเปรียบเทียบกับตัวของทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของทีมเราด้วยรวมไปถึงการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาที่ในตอนนี้แม้กระทั่งตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโนก็มีการออกมายืนยันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่ามันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการที่มีการเดินหน้าพูดคุยกันในเบื้องต้นไปแล้วและคนถัดมาที่จะมีการดำเนินการต่อไปต่อเนื่องเลยก็คือไรอันกรอเฟนแบร์กนั่นเอง หรืออีกหนึ่งเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเกมการแข่งขันระหว่างทีมของเรากับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนวันสุดสัปดาห์นี้เราก็จะได้เห็นการลงเล่นของทางฟลอเรียนเวียตที่ทางอาร์เนอร์สล็อตก็มีการเปรยเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเขาอาจจะมีการยืนในตำแหน่งปีกซ้ายซึ่งเป็นตำแหน่งที่เจ้าตัวทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเหมือนในเกมการแข่งขันกับทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีนี้เราจะมาไล่เรียงประเด็นแรกกันก่อนเลยครับเพื่อนๆกับเรื่องราวเกี่ยวกับตำแหน่งการเล่นของทางฟลอเรียนเวียตนั่นเองอย่างที่เราได้บอกไปแล้วว่าในเกมการแข่งขันเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นสล็อตดูเหมือนว่าจะหาแนวทางการใช้งานทางเวียตที่ดีที่สุดได้เสียทีหลังจากในช่วงต้นฤดูกาลนั้นเขาพยายามที่จะลองในหลากหลายรูปแบบแต่มันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จจนกระทั่งเจ้าตัวได้รู้แล้วว่าแผงกองกลางของทีมเราที่ดีที่สุดก็คือการกลับไปใช้แผงมิดฟิลด์ชุดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกจากการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วในสามประสานระหว่างตัวของทางโดมินิกโซบอสไลน์ไรอันกราเวนแบร์กและอเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์แต่คำถามที่ตามมาเลยก็คือหากเป็นแบบนั้นแล้วเราจะไปจับตัวของทางเวียตเอาไว้ใช้งานตรงไหนกัน ซึ่งเรื่องนี้ก็สะท้อนออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนที่สุดผ่านเกมการแข่งขันกับทางเรอัลมาดริดเมื่อทางสล็อตตัดสินใจ drop ทางโคดี้กักโปเอาไว้เป็นเพียงแค่ตัวสำรองและให้ทางเวียตลงไปยืนเป็นปีกซ้ายแต่อันที่จริงก็ไม่เหมือนกับปีกซ้ายธรรมชาติหากแต่เขาจะยุ่งลงเล่นระหว่างทางปีกซ้ายกับมิดฟิลด์ตัวรุกกึ่งๆเข้ามาด้านในเล็กน้อยซึ่งนั่นก็เป็นบทบาทเดียวกันกับสมัยที่เจ้าตัวลงเล่นให้กับทางชาบี้อลองโซที่เลเวอร์คูเซ่นนั่นเองและเรียกได้ว่านี่เป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของเวียตเลยก็ว่าได้ ดังนั้นทางสล็อตจึงมีการออกมายืนยันระหว่างงานแถลงข่าวก่อนเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยว่าเรามีโอกาสที่จะได้เห็นเวียตในบทบาทนี้ต่อไปในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ด้วยฟลอเรียนเวียตเล่นได้มากกว่าหนึ่งตำแหน่งนะครับสล็อตกล่าว เขาสามารถลงเล่นทางฝั่งซ้ายได้ซึ่งนั่นเป็นตำแหน่งที่เขาเล่นมาอยู่ตลอดสมัยที่เขาอยู่กับทางเลเวอร์คูเซ่นภายใต้ระบบการเล่นแบบ สาม สี่ สาม ของทางชาบี้อลองโซ ก่อนหน้านั้นเขามักจะลงเล่นเป็นหมายเลขสิบดังนั้นผมจึงคิดว่ามันขึ้นอยู่กับการหาตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดให้กับเขาได้ลงเล่นในจุดที่เขาจะทำผลงานได้ดีที่สุดมากกว่า สิ่งที่เราควรจะโฟกัสก็คือการให้เขาได้ลงเล่นในบริเวณกรอบเขตโทษทั้งตรงกลางหรือการขยับออกไปด้านซ้ายหรือการขยับออกไปด้านขวาเล็กน้อยเพื่อให้ตัวของเขาเองมีโอกาสสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูและหาจังหวะอันตรายเหมือนที่เขาได้แสดงออกมาให้เห็นแล้วในหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางอาร์เนอร์สล็อตก็น่าจะทำให้เพื่อนๆบางท่านสามารถที่จะสบายใจขึ้นมาได้ว่าในตอนนี้เราเองเริ่มจะเห็นแล้วว่ารูปแบบที่สมควรสำหรับการใช้งานของอดีตดาวเตะของทางเรเวอร์คูเซ่นรายนี้ควรจะเป็นเช่นไรและสิ่งที่ดีที่สุดก็คือไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันนอกกรอบแต่ไปลอกพิมพ์เขียวแบบที่ตัวของทางชาบี้อลองโซเคยใช้งานเวียตและประสบความสำเร็จและตำแหน่งนั้นภายในทีมของเราก็ยังสามารถที่จะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนการลงสนามในการแข่งขันระหว่างตัวของทางโคดี้กักโปกับทางฟอร์เรนเวียตในตำแหน่งปีกซ้ายได้อีกด้วยขึ้นอยู่กับเกมการแข่งขันแต่ละแมตช์ว่าใครกันที่จะเหมาะสมในรูปแบบการเล่นแบบใดกันแม้ตอนนี้ตัวของผมเองขอเชียร์ให้เวียตลงสนามในเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนนะครับ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับประเด็นต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับการออกมาแสดงความคิดเห็นของตัวอาร์เนอร์สล็อตอีกเช่นเดียวกันแต่คราวนี้เราจะมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับอีกหนึ่งนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงให้กับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้ นั่นก็คือในรายของทางโดมินิกโซบอสไลที่เราต้องยอมรับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเลยว่ากัปตันทีมชาติฮังการีได้กลายมาเป็นเดอะแบกของทีมเราอย่างแท้จริงนับตั้งแต่ที่ออกสตาร์ทฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เป็นต้นมา แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมบรรดาเดอะ ค็อปทั้งหลายจึงมีการนำตัวเขาไปเปรียบเทียบกับทางสตีเฟนเจอราร์ดอดีตกัปตันทีมระดับตำนานของทีมเราแม้ว่าทั้งสองคนอาจจะมีความแตกต่างในเชิงของรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะก็ตามที แล้วความจริงก็คือไม่ใช่แค่เพียงเฉพาะแฟนบอลอย่างเราๆนะครับที่มีการเปรียบเทียบพวกเขาทั้งสองคนแม้กระทั่งสื่อมวลชนเองก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบระหว่างทางเจอราร์ดกับทางโซโบได้เหมือนกัน มันถึงขั้นที่พวกเขามีการนำเรื่องนี้เข้ามาสอบถามความคิดเห็นกับตัวของทางสล็อตเลยว่าเราก็ได้เห็นตัวของทางเจอราร์ดเข้าชมเกมการแข่งขันในนัดล่าสุดที่ทางลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะเหนือทางเรอัลมาดริดมาได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาและนักข่าวก็ชี้ชัดเลยว่าแม้กระทั่งตัวของทางเจอราร์ดเองก็คงจะรู้สึกภาคภูมิใจที่เขาได้เห็นคนที่เข้ามาสานงานต่ออย่างทางโซโบนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นนี้ซึ่งประเด็นนี้ทางสล็อตก็มีการยิ้มและตอบกลับไปอย่างมีอารมณ์ขันว่า นั่นคงจะถือได้ว่าเป็นคำชื่นชมที่ดีที่สุดเท่าที่ตัวของทางโดมินิกโซบอสไลเคยได้รับเลยล่ะสล็อตกล่าว จากนั้นตัวของทางสล็อตก็ยังมีการกล่าวชื่นชมลูกทีมรายนี้ต่อเนื่องไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสม่ำเสมอของเขานับตั้งแต่ออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่เป็นต้นมา ผมคิดว่าเขาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมตลอดทั้งฤดูกาลเลยนะสล็อตกล่าวต่อแต่สองเกมล่าสุดมันยิ่งเป็นการตอกย้ำให้เห็นว่าเขาทำให้ทั้งทีมและตัวของเขาเองพัฒนาเกมการเล่นขึ้นไปอีกหนึ่งระดับแล้ว สำหรับผมแล้วด้วยเหตุผลบางอย่างที่ชัดเจนมากๆแต่ผมจะไม่ขอพูดมันดีกว่าเพราะผมไม่อยากจะพูดอะไรซ้ำไปซ้ำมาแต่คุณเองก็คงจะพอเข้าใจได้ว่าผมจะหมายถึงอะไรโดยที่ผมไม่ต้องพูดมันออกมาใช่ไหมล่ะ โดมินิกมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมมากมายจริงๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากที่สุดก็คือการทำงานของเขายามที่ไม่มีบอล ผมชอบสิ่งเหล่านั้นในทุกๆเกมอยู่แล้วและในสองนัดล่าสุดเขาก็ทำมันได้เหนือกว่ามาตรฐานของตัวเองด้วยซ้ำไป ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่ยังคงเกี่ยวข้องกับผู้เล่นของเราโดยตรงแต่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเร็วกันบ้าง เมื่อจั่วหัวมาแบบนี้ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านก็คงน่าจะพอรู้แล้วว่าเรากำลังจะพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของทางเชเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาความเร็วสูงที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซน และแม้ว่าตอนนี้ตัวของทางฟริมปงจะรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงและยังไม่สามารถที่จะกลับมาลงสนามให้กับทีมของเราได้แต่ระหว่างการให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง Sky Sport ตัวของทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของเราก็มีการย้ำในประเด็นนี้เช่นเดียวกันว่านักเตะที่มีความเร็วสูงที่สุดภายในทีมของเรามันก็คือตัวของทางฟริมปงอย่างไม่ต้องสงสัย เขารวดเร็วมากๆเลยครับเคียซ่ากล่าวพลางยิ้มออกมาระหว่างตอบคำถามของทาง Sky Sport เขาเร็วแบบเร็วสุดๆไปเลยนะ อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากในรายของทางฟริมปงแล้วเคียซ่าก็ยังไม่ลืมพูดถึงอีกหนึ่งเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างทางโดมินิกโซบอสไลที่ในตอนนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและเขาเองก็มีจุดเด่นในเรื่องของสปีดหรือความเร็วไม่แพ้กันแม้ว่ามันอาจจะยังไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับทางฟริมปงดังกล่าวข้างต้นก็ตามที โดมินิกเองก็สุดยอดมากเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เขามีพื้นที่ให้เร่งสปีดความเร็วของเขาขึ้นมาเขาเป็นคนที่ตัวสูงใหญ่และทรงพลังมากๆด้วยเคียซ่ากล่าวต่อ แต่ถ้าวัดกันในช่วง สอง หรือ สาม เมตรแรกผมก็คิดว่าฟริมปงคือคนที่มีความเร็วมากที่สุดแน่นอนครับ ซึ่งในเรื่องประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความเร็วของนักเตะผมก็เชื่อว่าทุกคนเองก็คงจะเห็นเช่นเดียวกันว่าในเรื่องของความเร็วนั้นคงจะไม่มีใครสู้ตัวของทางฟริมปงได้และตัวเลขในเชิงสถิติก็ออกมาเป็นเช่นนั้นจริงๆด้วยครับ ทีนี้เราจะขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการวิเคราะห์เกมการแข่งขันระหว่างทีมของเรากับทางเดอะใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตก็ต้องยกพลบุกไปเยือนถิ่นเอติฮัดสเตเดียมในซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ประจำการแข่งขันในช่วงสุดสัปดาห์นี้ อย่างไรก็ตามทีมของเราเองก็สามารถที่จะเรียกคืนฟอร์มเก่งกลับมาได้อีกครั้งเรียกได้ว่าทันเวลาเลยทีเดียวหลังจากก่อนหน้านั้นเราเองปราชัยไปถึงหกจากเจ็ดเกมแต่ในการแข่งขันสองนัดล่าสุดไม่ว่าจะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่เราเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าที่เราคว้าชัยชนะเหนือทีมของทางอูไนเอมิรีมาได้และต่อเนื่องกันในเกมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่เราก็ได้ลงเล่นในสนามแอนฟิลด์และคว้าชัยชนะเหนือทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมาได้อีกมันก็ย่อมที่จะเสริมสร้างความมั่นใจให้กับทีมของเราเป็นอย่างมากก่อนมาเผชิญหน้ากับทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลา อย่างไรก็ตามล่าสุดเราก็ได้เห็นทางออปต้าได้ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของพวกเขามีการคำนวณเลยว่าผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นระหว่างทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลของเราซึ่งในหนนี้จะต้องไปลงเล่นในบ้านของพวกเขานั้นจะออกมาเป็นเช่นไร ผลปรากฏว่าผลการคำนวณมากกว่า หนึ่งหมื่น ครั้งได้สถิติออกมามีโอกาสที่ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จะคว้าชัยชนะได้มากกว่าที่ สี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนทางลิเวอร์พูลของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นมีโอกาสคว้าชัยชนะได้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสออกผลเสมอ ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขทั้งหลายเหล่านี้เป็นเพียงแค่การคำนวณคร่าวๆของทางคอมพิวเตอร์ทั้งนั้นนะครับและเราก็จะเห็นได้ว่าหลายต่อหลายครั้งผลลัพธ์ที่ออกมานั้นมันเป็นในทิศทางตรงกันข้ามกันเลย แต่ทีนี้มันก็จะมีประเด็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขในเชิงสถิติที่น่าสนใจสำหรับการแข่งขันในเกมนี้ด้วยซึ่งผมก็อยากจะหยิบยกมาฝากเพื่อนๆกัน ไม่ว่าจะเป็นทางเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ศูนย์หน้าตัวเก่งของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้เขาต้องการอีกเพียงแค่สองประตูเท่านั้นเพื่อที่จะยิงในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกได้ครบหนึ่งร้อยลูกซึ่งก็หวังว่าฮาแลนด์เอ๋ยเจ้าคงจะต้องไปทำสถิติในการแข่งขันเกมอื่นแล้วแม้ว่าเจ้าจะมีการไปกินเป็ดย่างโชว์เมื่อวานนี้แต่ในการเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลของเรามันไม่ได้ง่ายเหมือนกับการโพสต์ภาพลงโซเชียลมีเดียหรอกนะและสถิติของทางฮาแลนด์เองในอดีตที่ผ่านมามันก็สะท้อนให้เห็นอยู่แล้วว่าการเผชิญหน้ากับทางลิเวอร์พูลแปดครั้งก่อนหน้านี้เขาเองสามารถคว้าชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอสองนัดและแพ้ให้กับทีมของเราไปถึงห้าเกมด้วยกัน เมื่อพูดถึงสถิติของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้กันไปแล้วเราขยับกลับมาดูสถิติของทางฝั่งลิเวอร์พูลของเราเองกันบ้างเมื่อตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์นั้นเขาต้องการอีกเพียงแค่หนึ่งประตูหรือหนึ่งแอสซิสต์ก็ได้กับการจะทำลายสถิติของทางเวนรูนี่อดีตดาวยิงระดับตำนานของฝั่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่อยู่กับสโมสรเดียวและสามารถทำประตูได้มากที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกนั่นเอง แล้วต้องไม่ลืมว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ถือได้ว่าเป็นขนมกรุบกรอบสำหรับตัวของทางซาลาห์ด้วย เมื่อมันไม่มีนักเตะคนไหนเลยในลีกที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูยามต้องมาเผชิญหน้ากับทางเดอะใบสีฟ้าได้มากกว่าทางซาลาห์อีกแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้ในการเผชิญหน้ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นตัวของทางซาลาห์มีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วถึงสิบห้าลูกโดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูได้ตัวเองไปเก้าลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีกหกแอสซิสต์ อีกหนึ่งข่าวดีก็คือเรื่องราวของการที่เราจะได้ตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงทีมชาติสวีเดนสลัดอาการบาดเจ็บและมีโอกาสมีชื่อกลับมาติดทีมของเราในการแข่งขันเผชิญหน้ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมนี้ด้วยแม้ว่าเขาอาจจะต้องออกสตาร์ทบนม้านั่งสำรองไปก่อนก็ตามที เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นการเผชิญหน้ากันระหว่างทีมของเรากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้กันไปแล้วคราวนี้เราจะขยับมาดูความคิดเห็นของทางคิดซัตตันอดีตดาวยิงชื่อดังกันบ้าง ก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆจำกันได้ตัวของทางซัตตันเคยมีการออกมาทำนายทายทักตั้งแต่ตอนออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ว่าทีมที่จะก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นั้นมันจะต้องเป็นทางลิเวอร์พูลของเรา แต่ล่าสุดหลังจากที่ทีมของเรามีช่วงที่โชว์ฟอร์มได้แบบกระท่อนกระแท่นจนปัจจุบันอันดับของเราก็ร่วงลงมาตามหลังทางปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ถึงเจ็ดคะแนนจึงทำให้ทางซัตตันมีการเปลี่ยนคำทำนายของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเขาก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ของทางกวาร์ดิโอลาจะต้องไปทำการแข่งขันในการแย่งชิงอันดับที่สองกันส่วนทีมที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เขามองว่ามันคงจะเป็นทางฝั่งของทางเดอะกันสเนอร์นั่นเอง ลิเวอร์พูลอาจจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้หลังจากคว้าชัยชนะเหนือทางเรอัลมาดริดได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะซัตตันกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นให้กับทาง บี บี ซี Sport สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษ แต่เกมนี้จะเป็นบททดสอบจริงๆว่าพวกเขาไปอยู่ที่จุดไหนกันแล้วในตอนนี้ โดยปกติแล้วผมไม่ใช่คนที่จะเปลี่ยนความคิดเห็นเร็วหรือบ่อยขนาดนี้นะแต่ในตอนนี้ต้องยอมรับว่าผมไม่คิดว่าทางลิเวอร์พูลจะสามารถก้าวขึ้นมาและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อีกแล้ว จากการแข่งขันสิบนัดแรกที่เราได้เห็นกันไปพวกเขายังคงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเล่นเกมรับที่มากจนเกินไป ทั้งนี้ตัวของทางซัตตันยังมีการแสดงความคิดเห็นต่อไปอีกด้วยว่าในกรณีที่ทางเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงอยู่ณปัจจุบันเขาจะมีโอกาสในการยิงประตูใส่ทางลิเวอร์พูลได้หรือไม่ซึ่งในประเด็นนี้เขาก็มีการหัวเราะขึ้นมาก่อนจะพูดต่อไปว่า คุณจะกล้าเข้าชมเกมนัดไหนแล้วคิดว่าตัวของทางฮาแลนด์จะยิงประตูไม่ได้ด้วยหรอ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้กับอีกหนึ่งประเด็นที่เรามีการพูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปและกลายมาเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ของสื่อหลายสำนักเลยก็คือการที่ตัวของทางเยอร์เก้นคล็อปจะกลับมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราอีกครั้งและเรื่องนี้ก็ได้รับการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางสโมสรของเราออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วย อย่างไรก็ตามการกลับมาของเขาในครั้งนั้นก็อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วว่าจะไม่ใช่การเข้ามาสารงานต่อจากทางอาร์เนอร์สล็อตยังไม่ใช่ว่าตัวของทางนายใหญ่ดัชแมนของเราจะถูกสั่งเด้งฟ้าผ่าหรืออะไรแบบนั้นนะครับแต่นี่เป็นโครงการที่ถูกวางเอาไว้ในช่วงปีหน้าที่เราจะได้เห็นทางคล็อปคืนถิ่นแอนฟิลด์ของเราอีกครั้งในเกมการกุศลระหว่างบรรดานักเตะระดับตำนานของทีมเรากับบรรดานักเตะระดับตำนานของทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งกำหนดวันแข่งขันเอาไว้ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมของปี สองพันยี่สิบหก ที่สนามแอนฟิลด์ แน่นอนว่านี่มันจะไม่ใช่แมตช์รวมดาราแบบธรรมดาทั่วไปแต่จุดเชื่อมของทั้งสองทีมก็คือการกลับบ้านของทางเยอร์เก้นคล็อปอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ตัวของทางคล็อปก็เคยคุมทีมดอร์ทมุนด์ประสบความสำเร็จมาแล้วมากมายสมัยที่เขายังทำงานอยู่ในประเทศบ้านเกิดที่เยอรมันและเช่นเดียวกันเขาเองก็เป็นคนที่บุกเบิกยุคทองแห่งความสำเร็จของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราอย่างไม่ต้องสงสัย และนับตั้งแต่ที่ทางคล็อปอำลามวางมือจากการคุมทีมของเราย้อนกลับไปเมื่อช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ จากนั้นเจ้าตัวเองก็มีการก้าวขึ้นมารับบทบาทใหม่ในฐานะทูตกิตติมศักดิ์ของทางมูลนิธิของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราอีกด้วยเพื่อขับเคลื่อนงานในด้านแง่ของสังคม โดยรายได้ที่ได้จากการแข่งขันในนัดนี้ก็จะถูกมอบให้กับองค์กรการกุศลไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเราเองและมูลนิธิของทางสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกด้วย อย่างไรก็ตามณปัจจุบันมันยังไม่ได้มีการประกาศรายชื่อของผู้เล่นที่จะเข้าร่วมการแข่งขันในนัดนี้แต่ในอดีตที่ผ่านมาก็มีตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นทางสตีเฟนเจอราร์ด ชาบี้อลองโซหรือแม้กระทั่งทางเฟร์นันโดตอเรสก็เคยเข้าร่วมเกมการกุศลให้กับทีมของเรามาแล้วด้วย ทั้งนี้ในแมตช์การแข่งขันก่อนหน้านี้ที่มีการจัดขึ้น เก้า ครั้งก็จะเห็นได้ว่าทางสโมสรของเราสามารถระดมทุนได้มากกว่า สิบเอ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเพื่อการช่วยเหลือผู้คนในภูมิภาคของเมืองลิเวอร์พูลและในพื้นที่อื่นๆที่มีความยากลำบาก ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่ก็เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่แพ้กันเลยกับเรื่องราวอนาคตของทางโดมินิกโซบอสไลกัปตันทีมชาติฮังการีของเรานั่นเองเพราะอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่านี่เป็นนักเตะที่เรียกได้ว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นมากที่สุดให้กับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลนี้และฟอร์มการเล่นเหล่านั้นมันก็ไปเข้าตาทีมผู้บริหารของเราเข้าอย่างจัง ปัจจุบันตัวของทางโซโบนั้นเหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบแปด และเขาเองก็ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ตัวเลข หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วหากเพื่อนๆจำกันได้ก่อนหน้านี้ตัวของผมเองก็เคยหยิบเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังไปตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วว่าสโมสรได้เดินหน้าการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาและมีการพูดคุยในเบื้องต้นไปแล้วด้วยเพื่อหวังที่จะให้เจ้าตัวอยู่ยงกับทีมของเราต่อไปในระยะยาว มันมีการพูดถึงตัวเลขสัญญาไปจนกระทั่งถึงปี สองพันสามสิบ ถึง สองพันสามสิบเอ็ด เลยด้วยซ้ำไปแล้วก็จะมีการเพิ่มค่าเหนื่อยให้เขาขึ้นมาราว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ล่าสุดรายงานข่าวเหล่านั้นก็ได้รับการยืนยันออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆและคนที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนหากแต่เป็นตัวของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะ เมื่อเขามีการโพสต์เอาไว้ในหน้า X ส่วนตัวของเขาดังต่อไปนี้ครับ ลิเวอร์พูลได้เริ่มต้นการพูดคุยกันต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางโดมินิกโซบอสไลหลังจากข่าวเจาะพิเศษได้ถูกเปิดเผยออกไปตั้งแต่เมื่อสองสัปดาห์ก่อนโรมาโนระบุ แผนการค่อนข้างจะมีความชัดเจนตัวของทางโซโบและทางกราเวนแบกนั้นจะมีการหารือการต่อสัญญาฉบับใหม่ในเร็วๆนี้แล้วการพูดคุยก็ได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วสำหรับตัวของทางดาวเตะชาวฮังการเรียนสโมสรมีความสุขอย่างมากและเขาก็โชว์ฟอร์มได้ในระดับท็อปด้วย จากโพสต์ยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโนมันก็แทบจะเป็นการการันตีได้เลยว่าเรื่องนี้ได้เดินหน้าไปแล้วและในไม่ช้าเราน่าจะได้เห็นการประกาศตามมาเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของเขาหากการพูดคุยในเชิงของรายละเอียดต่างๆลุล่วงเป็นไปได้ด้วยดีซึ่งก็เชื่อว่าตัวของทางโซโบที่รักยิ่งในสโมสรของเราก็น่าจะไม่มีปัญหาใดๆในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไป แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ได้ใต้คลิปเลยหากมีเรื่องราวติชมใดๆก็บอกกล่าวกันได้ตรงๆนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามนำมาและปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไปแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ